นะครับจำนวน งบประมาณจำนวน 54,506 ล้านบาท สำหรับโครงการมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐนะครับ4โครงการนะครับได้แก่ 1. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟส 3 ระยะที่ 3 นะครับ โดยได้มีการอนุมัติเงินให้กับช่วยเหลือซื้อสินค้าอีก200 บาทนะครับเพิ่มเติมอีก300 บาทในเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากเดิมที่ได้200 บาทเป็นระยะเวลา6 เดือนเนี่ย ทำให้ในเดือนพฤศจิกากับธันวาเนี่ยก็มีเพิ่มอีก300ก็คือว่าประชาชนจะได้500 บาทต่อคนนะครับเป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เนี่ย 13.6 ล้านคนนะครับวงเงินงบประมาณ 8,122 ล้านบาทนะครับ โครงการที่2นะครับเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้200 บาท นะครับต่อเดือนระยะเวลา6 เดือนนะครับแต่ว่าได้เพิ่มอีกในเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับอีก300 บาทนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย ผู้ที่ถือบัตรก็จะได้500 บาทนะครับ โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะครับและก็ อาจจะเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับจำนวน 2.3 ล้านคนใช้เงินงบประมาณ 1,384 ล้านบาทนะครับ โครงการที่3นะครับโครงการคนละครึ่งเฟส 3เดิมรัฐบาลอนุมัติให้คนละ 3,000 บาทนะครับวันนี้ รัฐบาลได้อนุมัติให้อีก 1,500 บาทรวมเป็นเงิน 4,500 บาทนะครับโดยใช้สิทธิ์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม หรือจนกว่าจะใช้สิทธิ์เต็มนะครับงบประมาณทั้งสิ้น 42,000 ล้านบาทนะครับ โครงการที่4โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ เดิมวงเงินที่ใช้คำนวณ e-voucher นะครับที่ได้นะครับ 60,000 บาท voucher รวมกันได้คนละไม่เกิน 7,000 บาทนะครับตอนนี้คณะรัฐมนตรีได้ปรับวงเงินที่คำนวณได้เป็น 80,000 บาท e-voucher ต่อคนจะได้รวมไม่เกิน 10,000 บาทนะครับกรอบวงเงิน 3,000 ล้านบาท